ธุรกิจ Amway ทำเงินยังไงถึงรวยจากมันได้คนที่บอกว่าโดนหลอกหลอกยังไงลองศึกษาแล้วจะเล่าหมดแบบไม่กัก
คน แล้ว มัน ขิง ขิง
1. Amway หาเงินจากอะไรบ้างจริงๆมันมีอยู่
จริง
3 ช่องทางหลักๆเลยนะ 1.
นะ
กำไรขายปลีกนี้ง่ายสุดเลยสมมติเราซื้อของจาก
อัน สม
Amway ในราคาสมาชิกเอาไปขายราคาปกติได้กำไรต่อชิ้นแบบเต็มๆ
แล้ว ก็
เหมือนเปิดร้านออนไลน์ร้านหนึ่งเลยแหละโบนัสจากยอดส่วนตัว
เหมือน สอง
PV ทุกครั้งที่เราซื้อของใช้เองหรือขายได้
หรือ
มันจะมีคะแนนสะสมเรียกว่า
มัน
PV Point Value คะแนนเยอะขึ้นเท่ากับโบนัสเยอะขึ้นยอดเยอะมากๆก็ได้โบนัสสูงสุดถึง
คะแนน ยอด
25%เลยนะ 3. โบนัสจากทีมถ้าชวนคนมาทำด้วยถ้าเรามีทีมแล้วทีมทำยอดได้ก็ได้ส่วนแบ่งเพิ่มเป็น passive income แบบหนึ่งคนรวยๆจาก
ถ้า เรา อีก ซึ่ง
Amway ก็มาจากตรงนี้แหละสร้างทีมเก่ง 2.
เขา สอง
แล้วที่ว่าหลอกหลอกยังไงหลายคนบอกว่าหลอกส่วนใหญ่เกิดจากคนบางคนชวนเพื่อนแบบพูดเวอร์เกินจริงเช่นทำง่ายไม่ต้องขายของอยู่เฉยๆก็ได้เงิน
ที่ ส่วน ที่ชวน อย่าง อยู่
สมัครแล้วรวยทันที แบบนี้แหละที่ทำให้คนรู้สึกว่าโดนหลอกพอขิงลองเข้ามาศึกษาระบบจริงๆ
แต่พอ
มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยมันคือธุรกิจที่ต้องใช้ทักษะบวกความพยายามแบบเต็มร้อย
มัน มัน ทัก
3. คนรวยจาก Amway เพราะอะไร
จาก
ที่ขิงดูคนที่รวยจาก
คน
Amway จริง ๆ คือไม่ใช่แค่ขายของ
เขา
แต่สร้างเครือข่ายที่มี
ที่
mindset เดียวกัน เขาพัฒนาตัวเองตลอดเวลา
พูด
ดีขายเก่งให้แรงบันดาลใจคนอื่นได้มองธุรกิจนี้เหมือนสร้างองค์กรแค่หาคนมาสมัครใต้ตัวเองง่ายๆ
เขา ไม่ใช่ พูด
คือรวยเพราะเขาทำจริงบวกทำเป็นสรุป
รวย สรุป
Amway ไม่ได้หลอกคนบางคนชวนเราแบบผิดวิธีบางคนอาจมองแค่ว่าเพื่อนแล้วรวยลืมบอกว่าต้องพัฒนาตัวเองและทำงานหนักด้วยจะไม่บอกว่าธุรกิจนี้ดีที่สุดในโลก
แต่ อาจ คนบาง ชวน แต่ลืม เอง ขิง
แต่ขิงบอกได้ว่า
ถ้ามองให้ดี
มันคือโอกาสสำหรับคนที่คิดเป็นและทำเป็นจริงๆ EP หน้าขิงจะพาไปดูคนจริงที่ทำสำเร็จในไทย
คน
และสิ่งที่เขาทำทุกวันมันคืออะไร กดติดตามไว้เลย ขิงจะเล่าแบบไม่มโนไม่อวยไม่กัก